สวัสดีค่ะ DKS update วันนี้ก็มาพบกับมินาเช่นเคย วันนี้มินาก็มีข่าวสารมา update ฝากเพื่อนๆกันค่ะ มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ กลับเข้าสู่เกาะของ Tropico ประเทศดินแดนห่างไกลและภาคต่อของเกมแนวสร้างเมืองยอดเยี่ยม และเป็นที่นิยมมากที่สุดแผ่อาณาจักรของคุณตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมไปจนถึงช่วงทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พบกับความท้าทายครั้งใหม่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบการซื้อขายการพัฒนาเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ การสำรวจและเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Tropico ที่คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการเล่นระบบ multiplayer ของแท้ทั้งหมด co-op และแข่งขันกันเอง ซึ่งรับรองจำนวนผู้เล่นถึง สี่ คนพร้อมกัน DKS เปิดให้ pre-order แล้วนะคะ พิเศษสั่งซื้อ Tropico ห้า จำนวน หนึ่ง กล่องล่วงหน้าวันนี้ รับแถมเกมฟรีอีก หนึ่ง กล่องทันที ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ GRID Autosport กลับมาอีกครั้ง โดยในภาคนี้ Codemasters ตั้งใจไว้ว่าจะเพิ่มความสนใจให้มากขึ้นกว่าครั้งก่อนใน GRID ภาคแรกในสนามแข่งมากกว่า หนึ่งร้อย สนามจาก ยี่สิบสอง ประเทศทั่วโลก โดยได้นำความคิดเห็นของผู้เล่นไปปรับเปลี่ยนให้ตัวเกมถูกอกถูกใจกันมากยิ่งขึ้น DKS เปิดให้ pre-order แล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ The Sims สี่ คือเกมจำลองชีวิตที่มีคนตั้งตารอมหาศาล ซึ่งให้คุณเล่นสนุกกับชีวิตได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สร้างและควบคุมซิมที่มีความฉลาดมากขึ้นได้ทั้งรูปร่างหน้าตา ลักษณะนิสัย พฤติกรรม และอารมณ์ความรู้สึกของพวกเขา สร้างซิมด้วยเครื่องมือ Create a Sim อันทรงพลัง และออกแบบบ้านดีไซน์สวยด้วยโหมดสร้างแบบแบ่งตามห้องใช้งานง่ายสุดๆคุณสมบัติ The Gallery จะทำให้คุณสามารถดูแบ่งปันและดาวน์โหลดคอนเทนต์ใหม่ๆ ได้โดยไม่ต้องออกจากเกมอีกต่อไป ค้นพบแรงบันดาลใจจากคอนเทนต์มากมายที่สร้างขึ้นโดยชุมชน The Sims ที่จะเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเกมของคุณ DKS เปิดให้ pre-order แล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ Watch Dogs เอเดน เฟียส แฮกเกอร์อัจฉริยะ และอดีตผู้ก่อการร้ายที่มีอดีตอันมืดดำ ควบคุมและแฮกสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวโดยการปั่น ซี ที โอ เอช จากอุปกรณ์สื่อสารในมือ เข้าถึงกล้องวงจรปิด ดาวน์โหลดข้อมูลส่วนตัวเพื่อตรวจหาตำแหน่งเป้าหมาย ควบคุมสัญญาณไฟจราจร และระบบคมนาคมสาธารณะเพื่อหยุดศัตรูและอีกมากมาย DKS มีจัดจำหน่ายแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ Ferrari สี่ห้าแปด Spider Racing Wheel Xbox One จอยพวงมาลัยที่จำลองมาจากพวงมาลัยจริงจากรถ Ferrari สี่ห้าแปด Spider สำหรับ Xbox One โดยเฉพาะดีไซน์เรียบหรู ถอดแบบจากรถของจริง มีแรงต้านทานระหว่างการเล่น มีตัวยึดช่วยในการยึดต่อกับโต๊ะ พวงมาลัยหมุนรอบได้ สองร้อยสี่สิบ องศา มาพร้อมกับแป้นเหยียบคันเร่ง DKS มีจัดจำหน่ายแล้ว พร้อมราคาสุดคุ้มสำหรับชาว Xbox One โดยเฉพาะดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ คีย์บอร์ด CM Storm Trigger Z Blue Switch คีย์บอร์ดสุดเท่ดีไซน์เฉียบ ปุ่มกดที่นุ่มนวล ทนทานต่อการใช้งานกดง่ายสัมผัสเร็ว ด้วยปุ่ม Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Blue Switch ปุ่มไมโครที่สามารถปรับเปลี่ยนคีย์ลัดได้ตามต้องการ เชื่อมต่อสะดวกสบายด้วยสาย ยู เอส บี มาพร้อมแพช ยู เอส บี สีทองและไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงิน ปรับค่าความสว่างได้หลายระดับ DKS มีจัดจำหน่ายพร้อมคีย์ภาษาไทยแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับข้อมูลที่นำมา update กันในวันนี้ทิ้งท้ายค่ะ กิจกรรมแจกรางวัล แจกฟรีเมาส์จะเป็นคู่มือตัวใหม่หรือเอาไว้สำรองก็มาลุ้นกันสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทำการสั่งซื้อสินค้าภายในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ ลุ้นรับฟรีเมาส์ CM Storm มิซาวันนี้ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจรายละเอียดสินค้าอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ dks dot in dot th และแฟนเพจ Digitalkeystore ดอท คอม วันนี้มินาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย